คุณราศีกุมภ์ครับวันนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของคุณในเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับมาฟังกันนะครับว่าเดือนนี้จะดีจะร้ายยังไงนะครับในเรื่องดวงชะตานะครับมาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับไพ่ที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับมันเป็นไพ่หนึ่งถ้วยครับ หนึ่งถ้วยขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับการงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นพนักงานประจำนะครับคุณก็มีความสุขนะครับเป็นงานที่คุณรักมากๆนะครับทำแล้วก็มีความสุขเพียงแต่ว่าเดือนนี้มันจะมีเรื่องราวอีหลอกขอกแขกอะไรแบบนี้ครับแล้วก็แบบมีความวุ่นวายในออฟฟิศอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงไปปลายปีมันก็อย่างนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยคุณอาจจะปวดหัวนิดหน่อยนะครับแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ที่เคยเป็นหนึ่งถ้วยมีความสุขกับการทำงานมันเริ่มไม่มีความสุขแล้วนะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะหางานใหม่นะครับเพราะว่าเจอสองไม้เท้าขึ้นมานะครับความรู้สึกคุณเนี่ยกำลังมองหางานใหม่นะครับเพียงแต่ว่าผมแนะนำนะครับช่วงปลายปีไม่ใช่เวลาเหมาะสมในการเปลี่ยนงานนะครับเพราะว่าอะไรนะครับคือปกติเขาจะไม่เปลี่ยนงานกันช่วงปลายปีนะเขาจะไปเปลี่ยนงานกันช่วงต้นปีถ้าคุณได้งานใหม่ในช่วงปลายปีเนี่ยแสดงว่างานมันมีปัญหาแน่นอน แล้วก็จริงๆนะครับจากหน้าไพ่สองไม้เท้าที่บอกว่าคุณกำลังหา งานใหม่อยู่เนี่ยนะครับมันก็มีไพ่ใบนี้ประกบด้วยนะครับสี่ดาบครับสี่ดาบในสำรับเนี้ย มันหมายถึงฮวงซุยมีฮวงซุยอยู่แล้วก็มีดาบปักอยู่ก็หมายความว่าถ้าคุณเปลี่ยนงานนะครับชีวิตการงานคุณเนี่ย ลำบากเลยนะครับดังนั้นนะครับแนะนำว่าอดทนไปสักนิดนึงนะครับแล้วถ้าคุณอดทนได้มันจะเจออะไรนะครับจากสองไม้เท้าเนี่ยนะครับมันจะมีไพ่ใบนี้ครับ อัศวินถือไม้เท้าประกบด้วยนะครับก็หมายความว่าคุณอาจจะต้องรอเวลาสักนิดนะครับอาจจะเป็นช่วงธันวา มกรานะครับการงานก็จะกลับมาคึกคักสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต้นปีก็อาจจะมีข่าวดีนะครับในการเลื่อนตำแหน่งอะไรก็แล้วเลื่อนตำแหน่งให้มันสูงขึ้นนะครับก็อดทนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรนะครับผลแห่งการอดทนคุณอดทนรอได้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันก็จะมีไพ่นี้ประกบด้วยครับอ๋อไม่ใช่ขอโทษทีมันจะมีไพ่ใบนี้ครับ อัศวินถือเหรียญด้วยคุณเป็นอัศวินไม้เท้าแล้วก็มีผลประโยชน์ที่ตอบแทนเนี่ยเป็นอัศวินถือเหรียญเนี่ยครับก็หมายความว่าการงานก้าวหน้าผลตอบแทนที่ได้จากหน้าที่การงานมันก็ก้าวหน้าตามไปด้วยเพียงแต่ว่าย้ำอีกทีนะครับอดทนช่วงนี้ไปให้ได้นะครับโอกาสที่การงานก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมาเป็นไปได้สูงเลยครับ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็ นะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับดูแล้วเงินเงินทองทองจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเพียงแต่ว่าผมจะเตือนเรื่องค่าใช้จ่าย อันหนึ่งนะครับของคุณราศีกุมในช่วงปลายปีนะครับพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรผมเจอไพ่เก้าถ้วยครับ เก้าถ้วยหมายความว่าไงครับสวนเสเฮฮาสนุกสนานเต็มที่เลยระวังนะครับค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับช่วงนี้ไอ้ค่าใช้จ่ายประเภทนี้มันเยอะเดี๋ยวไอ้เงินทองที่คุณมีอยู่มันจะไม่พอใช้นะครับให้ระวังให้ดีนะครับส่วนความรักคนมีคู่ก็ต้องบอกนะครับโดยจากพื้นฐานเนี่ย ไปไหนละ นี่ไพ่ใบนี้นะครับEmpress ครับได้ไพ่ Empress นะครับสำหรับนี้ก็ Empress ก็เป็นว่าคู่รักคู่ครองคู่สมรสไม่ว่าเป็นชายหญิงเนี่ยนะครับเป็นคนดีนะครับใส่ใจครอบครัวด้วยนะครับก็ดูจากหน้าไพ่นะไพ่ครอบครัวเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ จะมีปัญหาเดียวนะครับถ้าคุณไม่ได้คิดนอกใจภรรยาคุณเนี่ยนะครับหรือสามีคุณเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับรักใคร่ปรองดองกันดีแต่กลับกันนะครับถ้าตอนนี้คุณกำลังจ้องหากิ๊กหาอะไรนอกบ้านอยู่นะครับผมใช้คำนี้นะความชิบหายกำลังมาหาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ คู่รักคู่ครองคู่สมรสที่มีอยู่ตอนนี้ดีมากๆเลยนะครับส่วนความรักคนโสดนะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับดูในช่วงปลายปีเนี่ยรู้สึกคุณไม่ได้มีความพยายามในจะหาแฟนอะไรใหม่เลยครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามี9ถ้วยนะครับก็เฮฮาปาร์ตี้ไปวันๆมีความสนุกสนานกับชีวิตไปวันๆนะครับ ดูแล้วไม่คิดจะหาแฟนอะไรให้มาผูกพันนะครับให้แบบอยากจะใช้ชีวิตให้เต็มที่ครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ